ฝ้ากระจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอบนผิวหน้าเกิดขึ้นได้จากอายุที่เพิ่มขึ้นและมลพิษทางสิ่งแวดล้อม SkinMTX ขอแนะนำ RadicalWhite Professional ด้วยการใช้นวัตกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากงานค้นคว้ารางวัลโนเบล การค้นพบของ Fullerene Fullerene สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 125 เท่า โดยพันธะคู่ใน Fullerene สามารถจัดการกับอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกป้องผิวจากการถูกทำลาย ช่วยต่อต้านจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ อนุมูลอิสระ และการอักเสบของผิว RadicalWhite Professional ทรีทเมนต์เพื่อผิวสว่างกระจ่างใส